ทั่วฟ้าคมนาคมไทยสัปดาห์นี้ค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามอีกหนึ่งเส้นทางโครงการรถไฟฟ้า ซึ่งเชื่อว่าจะมีประโยชน์ต่อการเดินทางคมนาคมในพื้นที่กรุงเทพมหานครในอนาคตค่ะ นั่นก็คือโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาล ช่วงแครายบึงกุ่มค่ะ ถือว่าเป็นเส้นทางรถไฟฟ้าที่เชื่อมกับรถไฟฟ้าเส้นอื่นถึง 6 สาย ซึ่งหมายถึงว่าจะเป็นเส้นทางคมนาคมที่นำคนมาใช้บริการระบบรถไฟฟ้ามากขึ้น ช่วงหน้าเรากลับมาติดตามรายละเอียดกันค่ะ สำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรหรือสนข.เปิดเวทีรับฟังความเห็นความเหมาะสม โครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาล ช่วงแครายลำสาลีบึงกุ่มครั้งที่ 1 โดยมีนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นประธานเปิดสัมมนา พร้อมยอมรับว่าโครงการดังกล่าวอยู่ระหว่างการศึกษาความเหมาะสม มีความเป็นไปได้จะถูกบรรจุในแผนพัฒนาระบบรางระยะ 2 ถือเป็นเส้นทางรถไฟฟ้าสายย่อย เพื่อเชื่อมต่อเส้นทางรถไฟฟ้าสายหลัก ซึ่งรัฐบาลได้อนุมัติแผนระยะที่ 1 เพื่อก่อสร้างไปแล้ว โดยรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลเป็นหนึ่งในโครงการที่จะเชื่อมต่อการเดินทาง ระหว่างทิศตะวันตกและทิศตะวันออกของกรุงเทพมหานคร ซึ่งมีปัญหาการจราจรติดขัด จากปริมาณการเดินทางของประชากรมากกว่า 17 ล้านคนในแต่ละวัน และรัฐบาลมีแผนสนับสนุนให้ประชาชนเปลี่ยนพฤติกรรม มาใช้ระบบขนส่งสาธารณะโดยสารรถไฟฟ้าที่อัตราการเติบโตผู้ใช้เฉลี่ยปีละ 10% รวมทั้งกระทรวงคมนาคมได้มอบหมายให้สนข.ให้ศึกษาแนวทางใช้ประโยชน์จากเสาต่อหม้อที่ก่อสร้างไว้แล้วบนแนวกึ่งกลางถนนประเสริฐมนูกิจ ช่วงถนนเกษตรนวมินทร์ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ซึ่งโครงการนี้ก็เกิดจากในมติของคณะกรรมการคจร.ที่ได้มอบหมายให้ทางสนข.นะครับศึกษาความเหมาะสมนะครับควบคู่ไปกับในเรื่องของการพัฒนาระบบทางด่วน N2 นะครับ N2 ซึ่งปัจจุบันนี้เราจะเห็น ตอม่อที่ ก่อสร้างไว้นานเป็น10 ปีแล้ว แล้วก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้ทางสนข.นั้นศึกษาใน2ประเด็นด้วยกันก็คือว่า 1 การเชื่อม ทางด่วนนะครับในระหว่างตะวันออกตะวันตกนะครับ ซึ่งก็เป็นการเชื่อมจาก N2 นะครับต่อเชื่อมมาที่ดอนเมืองโทเวแล้วก็ต่อเชื่อมไปที่ ทางด่วนศรีรัตน์แล้วก็ไปที่ วงแหวนตะวันตกนะครับอันนี้ก็เป็นทางด่วน ส่วนที่2นั้นก็คือดูในเรื่องของความเหมาะสมในการที่จะมีรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลนะครับเป็นช่วง เชื่อมต่อ ระบบโครงข่ายรถไฟฟ้าที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับ อันนี้ก็เป็นการใช้ประโยชน์ ทั้งสองด้านด้วยกันคือทั้งมีทั้งทางด่วนพิเศษแล้วก็ในเรื่องของ รถไฟฟ้านะครับซึ่งช่วงที่สำคัญที่เรา มีปัญหามาตลอดก็คือในช่วงที่ผ่านหน้ามหาลัยเกษตร เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นการศึกษาเพื่อให้มีความสอดคล้องทั้งสองระบบแล้วก็ สอดคล้องกับความต้องการของประชาชนด้วยนะครับ
ขณะที่บรรยากาศการเปิดรับฟังความเห็น ประชาชนที่อยู่ในแนวเส้นทางส่วนใหญ่ มีความเห็นสนับสนุนให้สร้างรถไฟฟ้ามากกว่ามีระบบทางด่วน เนื่องจากทางด่วนอาจจะไม่เกิดประโยชน์สูงสุด และไม่เหมาะที่จะสร้างในพื้นที่เกษตรนวมินทร์ที่ประสบปัญหารถติดอยู่แล้วในปัจจุบัน
คนที่จะใช้ประโยชน์จากสาธารณะเหล่านี้เนี่ยก็มักจะเป็นคนที่ไม่ได้มีรถส่วนตัว จำเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะที่จะต้องไปด้วยรถสาธารณะหรือว่า รถเมล์รถมอเตอร์ไซค์ก็ต้องไปต่อเชื่อมไปต่อใช้ กับรถ ไฟฟ้าแต่ถ้าจะมีทางด่วนขึ้นมาเนี่ย จะเอาไว้ตอนกลางตอนบนเนี่ยดิฉันก็ยังมองว่า ความปลอดภัยมันหาไม่มีเลย
จริงๆเชียร์เรื่องของการสร้างรถไฟเป็นหลักอะเพราะว่าเป็นการใช้ตอม่อเดิมที่เขามีอยู่ แล้วก็เป็นระบบขนส่งสาธารณะขนาดใหญ่ที่มันควรจะมีมาตั้งนานแล้วนะครับแต่ว่าในแผนงานที่มันจะมีในส่วนของการสนับสนุนทางด่วน สร้างทางด่วนเพิ่มหรือทำทางด่วนพร้อมไปกับรถไฟอันนี้ไม่ค่อยอยากเชียร์เพราะว่าการทำทางด่วนมันมีค่าใช้จ่ายสูงแล้วก็ มันเป็นการสนับสนุนการใช้รถยนต์ส่วนตัวมากเกินไปซึ่งในยุคนี้สมัยนี้มันไม่ควรใส่ใจเรื่องนี้แล้วอะ
ส่วนนายชัยวัฒน์ทองคำคูณผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจร หรือสนค.ระบุว่าการเปิดรับฟังความเห็นรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลจะมีทั้งหมด 3 ครั้ง ก่อนสรุปผลเดือนมิถุนายน 2561 โดยยอมรับว่ารูปแบบการก่อสร้างที่มีความเป็นไปได้มากที่สุด คือรูปแบบที่ 4 ซึ่งจะก่อสร้างรถไฟฟ้าและทางด่วนไปบนเส้นทางเดียวกัน ซึ่งจะเกิดประโยชน์สูงสุดโดยโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลนี้ สนค.ประเมินว่าจะเป็นเส้นทางรถไฟฟ้าสายสำคัญ ที่จะช่วยนำประชาชนมาใช้บริการระบบขนส่งมวลชน ประเภทรถไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้นในอนาคต เนื่องจากเมื่อพิจารณาตามแนวทางแล้ว พบว่าสามารถเชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายอื่น 6 สาย ส่วนรูปแบบของระบบรถไฟฟ้าจะเป็นโครงการลักษณะรถไฟฟ้ารางเบา หรือโมโนเรล หรือระบบรถไฟฟ้านำทางเชื่อมต่อ Automatic Guide Transit ระบบรถไฟฟ้ารูปแบบใหม่ที่มีการใช้ในต่างประเทศ มีลักษณะเป็นรางมาตรฐาน มีขบวนรถสั้น คล่องตัว วิ่งหมุนเวียนด้วยความถี่สูง โดยจะมีการพิจารณาเลือกระบบใดระบบหนึ่ง ที่มีความเหมาะสมมาใช้ในโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลอีกครั้ง
เบื้องต้นเนี่ยสนขได้มีการวิเคราะห์แล้วนะก่อนที่เราจะเสนอเรื่องนี้ เนี่ยเข้าในคจรเนี่ยนะฮะเรามีการวิเคราะห์แล้วว่าสายสีน้ำตาลเนี่ยยิ่งมีประโยชน์ มันอาจจะแย่งผู้โดยสารจากสายสีชมพูกับเหลืองนิดหน่อย แต่ในภาพรวมของโครงข่ายทั้งหมด พูดถึงโครงข่ายรถไฟฟ้าของกรุงเทพมหานครนะ ทำให้คนใช้ระบบรถไฟฟ้ามากขึ้น แล้วก็พื้นที่ที่มันผ่านเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่มีการพัฒนามีการใช้ประโยชน์แล้ว นะมีการใช้พัฒนาใช้ประโยชน์แล้ว ซึ่งอันนี้มีความสำคัญมากนะเพราะฉะนั้นการศึกษานี่ก็จะบอกว่าปริมาณผู้โดยสารจริงๆมีไหมมาจากไหน
ทั้งนี้โดยแนวทางของโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาล ช่วงแครายลำสารีบึงกุ่ม เริ่มต้นจากแยกแคราย เชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงบางใหญ่เตาปูน และสายสีชมพูแครายมีนบุรี ไปตามแนวถนนงามวงวาน เชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีแดงบางซื่อรังสิต บริเวณสถานีบางเขน ผ่านแยกเกษตร เชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีเขียวเข้ม หมอชิดคูคต บริเวณสถานีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ไปตามแนวถนนประเสริฐมนูกิจ ถนนนวมินทร์ และไปสิ้นสุดบริเวณถนนรามคำแหง เชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีส้ม ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย มีนบุรี บริเวณแยกลำสาลี รวมระยะทางประมาณ 21.5 กิโลเมตร ส่วน 4 รูปแบบที่สนข.ศึกษาเพื่อใช้เป็นแนวทางพัฒนาโครงการ ได้แก่รูปแบบที่ 1 การพัฒนาระบบรถไฟฟ้าเพียงอย่างเดียว รูปแบบที่ 2 การพัฒนาด้วยระบบทางด่วนขั้นที่ 3 สายเหนือ ตอน N2 รูปแบบที่ 3 การพัฒนาด้วยระบบทางด่วนขั้นที่ 3 สายเหนือ ประกอบด้วยโครงการทดแทน N1 เพื่อเชื่อมต่อวงแหวนตะวันออก ตะวันตก N2 และ East West Corridor และสุดท้ายรูปแบบที่ 4 การพัฒนาด้วยระบบขนส่งมวลชน รถไฟฟ้า และระบบทางด่วนบนแนวสายทางเดียวกันค่ะ